มาสวัสดีครับ มือนี้เฮามารีวิว รีวิวเด็กเสิร์ฟนะครับ ร้านอื่นไม่ทำกูทำ <laughs> เออนะรีวิวเด็กเสิร์ฟ
เอ้ย
ฮะ
รวมด้วยได้ไหมเนี่ย
ไม่คุณไม่ต้องออกมา
เขาแต่งตัวเหมือนเลยนะ
อ๋อเป็นเป็นเด็กเสิร์ฟเหรอคุณจะเป็นเด็กเสิร์ฟนะ
เขาแต่งตัวเลยนะ เออ
คนนี้เขาสิบริการลูกค้าเองครับเขา
อ๋อ
จะเดินให้ถ่ายรูปทั้งร้านเลย เบื้องอะมึงบริเหตุงานเถอะ <laughs> นะครับ วันนี้เรามารีวิวเด็กเสิร์ฟนะครับ ว่าเด็กเสิร์ฟพร้อมยังอ่าพร้อมบวกแล้ว พร้อมบวกแล้ว พี่ก็สัญญาว่าพี่จะหาลูกค้ามาให้น้องได้บริการเพื่อที่น้องจะได้ทิปกันเยอะๆนะครับ น้องอยู่ได้ พี่อยู่ได้ พี่อยู่ได้ น้องก็อยู่ได้ เรามาช่วยช่วยสร้างตำนานสุรินทร์ด้วยกันนะตำนานสุรินทร์เฮ้ย
อย่าลืมอะไรนะ
เอออย่าลืมเด้ออีหลาเอาเบาดู
เอาพูดพร้อมกัน
อ่า
หนึ่งสองสาม
บอกอีหยังล่ะเอออยู่ซื้อก็ให้เขาเบา
โอ้ยเหี้ย
อ๋อเอามามา
เออ
อะไรนะกินลาบอะไรเมื่อกี้เนี่ย
พูดอย่างนี้
มากินลาบฟังลำที่ตำนาน
เออ
นำกันเด้อ
สุรินทร์
เออ
นำกันเด้อใส่กันมา
พูดด้วยกันพร้อมหมดกัน
ใช่
ใช่ใช่
เออเดี๋ยวพูด
ใช่ใช่
ใช่
มากินลาบฟังลำนำกันเด้อ
ฟังลำที่
เอา
เออเออเออลืมตำนานสุรินทร์
ตำนานสุรินทร์ดิไอ้บ้า
เอาใหม่เอาใหม่
มึงเอาแบบนี้แหละมึงเอาแบบนี้เดี๋ยวกูลง
ฟังลำที่ตำนานสุรินทร์
เออ เออ
เออ มึงเอา มึงมึงบ่ต้องตัดออกมึงเอาแบบนี้แหละ
ตำนานสุรินทร์
เออ
มากินลาบฟังลำอยู่ตำนานสุรินทร์เด้
สามคำเอง
แน่
อ
เอา
เอาบอกไทยบอกไทย
เอาอยู่ก็อยู่อ่ะ
เออ เอาเอาเอา
อ่ะ
อ่ะ
เอา
เอาหนึ่งสองสาม
พร้อมกัน มากินลาบฟังลำอยู่ตำนานสุรินทร์
มากินลาบฟังลำที่ตำนานสุรินทร์เด้อ มาเปิดพรุ่งนี้แล้วครับ เปิดวันที่ 10 นี้นะครับ มากันเยอะๆนะครับ มาให้กำลังใจกันนะครับนะพี่บัวเอาเชิญชวนเนอะมืออื่น
ก็ก็ทางไหนก็เชิญชวนครับสวัสดีครับ
เอา
เออมืออื่นไหมวันที่สิบไหม
ขอให้คุณเชิญชวนนะ
กระสันโพสดูนะ
อ๋อ ตั้งแต่พรุ่งนี้
เวลากี่โมง
วันที่สิบเป็นต้นไปนะครับเวลาตอนนี้เราก็เพิ่งอ่าสี่โมงเย็นเป็นต้น
เออ
สี่โมงเย็นเป็นต้นไปก่อน
ไปก่อนนะครับเราก็เชิญชวนนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเวลานะ
เพื่อนๆเราจะเป็นเวลาแล้วจะบอกอีกทีหนึงจะบอกอีกที
เราจะเปลี่ยนเวลาให้มาเปิดเปิดเช้า
ครับ
นะครับ
ครับ
เพื่อให้คนกลางวันได้มีที่กินข้าว
มา กินลาบนะครับ มากินลาบมาดูอาหารนะครับ ดูครอบครัวนะครับ
อ่ะ
เด็กเสิร์ฟ PR
พร้อมนะพรุ่งนี้ทำงานนะ
นะครับเราต่างๆ นะครับ แล้วก็หัวหน้าอะไรต่างๆพร้อมให้ทุกคนนะครับ
อืม
มาต้อนรับทุกคนมาบริการที่ตำนานสุรินทร์
นี่
ฝากครับ
ทำงานสุเรนทร์เฮ้
เฮ้
ย
เจอกันครับวันที่สิบครับทุกคน